สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลิฟสายมันครับ คลิปนี้เดี๋ยวพามาดูวิธี ทำสี6ล้อ นะครับ แถวสุรินทร์ แถวอำเภอชุมพลนะครับ แถวแยกทางพาด เดี๋ยวมาดูคันนี้เลย นะครับ <coughs> นี่เลยครับ โปสี สวยงามมากฝีมือมากเลย ดูครับ ไม่ต้องโป๊เยอะครับ โป๊เยอะไหมพี่แต่ละคัน
ไม่อะครับเพราะเดี๋ยวนี้ส่วนมากพวกร่องพวกนี้เขาจะไม่ค่อยโป๊กันเลยครับ
ไม่เยอะ ไม่โป๊กันแล้ว เพราะว่าต้องโชว์รอยเชื่อม
เราเชื่อม
อ๋อ
โป๊ไปแล้วใช้งานไม่กี่ปีเดี๋ยวมันก็แตก
เดี๋ยวมันก็แตกเนาะ
ครับ
ครับ โอ้ สุดยอดมากครับ อันนี้เครื่องเท่าไหร่วะเนี่ย เครื่อง JO74 ครับ ขึ้นลายขึ้นอะไรก็ที่พี่หมดเลย
ครับ
โอ้ สุดยอดมากเลย
เพิ่งเสร็จไป2,000เมื่อเช้านี้เพิ่งเอาไปส่งครับ
โอ้ มาไม่ทันเนาะ
นอนไม่ทันเมื่อเช้านี้
<laughs> มาไม่ทัน เอาไม่เป็นไรครับ
ครับ
เอาประมาณนี้ก็ได้ครับ มาดูฝีมือการโปของพี่เขานะครับ นี่ โปอย่างเนียนเลยครับ ถ้าเป็นผมนะ ผมจะโอบไปเลย <laughs> นี่ครับ โอ้ ฝีมือมาก ยอมรับเลยครับ ช่างแถว ชุมพล นะครับ อันนี้กระทะเท่าไหร่เนี่ย กระทะ6น็อต 6น็อตแท้ญี่ปุ่น แต่ว่าแคสซีเป็นแคสซีไทยครับ ถังน้ำมันก็สวยงามอยู่ คันนี้เป็นสีอะไรพี่
ยังลูกค้ายังไม่ส่งแบบมาเลยครับ
อ๋อ ต้องรอลูกค้าส่งแบบอีกเนาะ
ครับ
อันนี้ก็คือลูกค้าจองไปแล้ว
ครับเลือกแบบเลือกลายแล้วแต่ลูกค้า
มีเคสตะล็อกให้ดู
ครับ
โอ้โห สุดยอดมากครับ นี่ครับ พามาชม ชิ้นส่วนต่างๆครับเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย ของมอเตอร์ไซค์หรือเปล่า น่าจะใช่นะ อันนี้ของมอเตอร์ไซค์นะครับ รับทำด้วยเหมือนกัน นี่ พอโป๊เสร็จแล้วก็จะมาขัดแบบนี้ครับ นี่เลย ก็จะมาขัด ขัดแบบเนียนๆก็จะขัดประมาณนี้ครับ โอ้ช่างหน้าตา สวัสดีครับผม ขัดเนียนๆเลยครับแบบนี้ หัวสวย หัวเก่านอกก็สวยๆอย่างนี้เลย นะครับนู่น บรรยากาศอู่ต่อ เยอะแยะครับ ที่แยกทางพาด อำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์ครับ โอ้ ฝีมือการโป๊ กี่วันพี่แต่ละคันเนี่ย ถึง
เนี่ยเดี๋ยวพี่ลองคุยกับเถ้าแก่ดูเนี่ยเถ้าแก่เพิ่งมาอยู่
อ๋อโอเค เถ้าแก่มาพอดีครับ เดี๋ยวกี่วันครับแต่ละคันเนี่ยกี่วัน
ว่า เอาทีนี้ก็ประมาณ3 วันครับ
3 วัน อันนี้ก็คืองานด่วนไหมเนี่ยด่วน
ก็ ทีนี้ถ้าเตรียมออกไป
โอ้
ถ้าเกิดลูกน้องครบนะ
ทำไวมากครับ ถ้าลูกน้องครบ
วันเดียว
ครับ
ผมว่าผมทำได้วันเดียว
ครับผมโอ้สุดยอดมากเลย
ตอนก็จะเหมือนไม่มาครับตอนนี้ทำลายที่นี้
มาไม่ทัน
ครับ
เห็นเขาบอกอยู่ว่าออกไปเมื่อเช้าเนี้ย2 คัน
ครับใช่ครับ
โอ้เสียดายมาก กรีดลายกรีดอะไรนะครับ แกะลายแกะสลักนะครับลูกค้าเลือกเอง พอเลือกลายเสร็จช่างเขาก็จะแกะลายให้นะครับแกะลายก็ทำเสร็จอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ก็ประมาณนี้ครับบรรยากาศ ที่อู่สี แยกทางพาดชุมพลบุรีครับ จังหวัดสุรินทร์ ประมาณ3 วัน 2 วันเสร็จ นะครับ ใครอยากทำสีก็ลองมาติดต่อเถ้าแก่ดูครับ เถ้าแก่ใจดีมาก กาของเขาก็จะประมาณนี้นี่กาพ่นสี เอาไว้แทงลาย ก็จะประมาณนี้ครับ ที่นี่เขาทำสีกันเก่งครับทุกคน ทำประมาณ 3-4 วันก็เสร็จครับทั้ง ลายทั้งอะไรเลยนะครับอยู่ที่เราเลือกลายเราเลือกเร็ว นะครับเราก็เสร็จเร็ว เราหาลายช้าเราก็เสร็จช้านะครับ แบบนี้เลย ช่างก็หน้าตารอเรากันนะครับ ไอ้หนุ่มสุรินทร์ มา ดูเขาโป๊ครับ มืออาชีพ ทำเป็นอาชีพหารายได้แบบ ได้เยอะมากครับ ช่างสีนี่ แถวบ้านผมนะหาช่างสีช่างโป๊นี่ไม่มีเลย <laughs> จริง
แต่ว่าผมเยอะครับ
แถวนี้เยอะ แถวบ้านผมไม่มีเลยหายากมาก ก็มีแต่รุ่นเดอะรุ่นใหญ่ๆเขาจบไปแล้วเขาเลิกทำไปแล้ว
นี่ก็ช่างมาจากนครปฐมมานั้นนะครับเนี่ย
ใช่
ส่วนใหญ่ครับ
โอ้ช่างมาจากนครปฐมเลยครับ
แถบนู้นช่างสีเยอะครับนครปฐมราชบุรี
แถวนู้นจะเยอะ
เยอะครับผู้รถที่ล้อเยอะ
ครับ สวยงามมากครับ ช่างมาแต่ไกลๆทั้งนั้นครับ มีที่สุรินทร์ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นนครปฐมกับลาดลี เนี่ย เขาจะโป๊ไม่ค่อยเยอะครับ บางเจ้าก็แล้วแต่ที่ต่อมานะถ้าต่อมาแบบ รอยมันเยอะ เอามาไม่ดีเราก็โป๊เยอะ นะครับแต่ถ้ารอยไม่เยอะเหมือนคันนี้ก็โป๊นิดๆหน่อยๆก็ โอเคครับ นานๆทีจะพาทุกคนมาดู ช่างสี แถวนครปฐมแถวแยกทางพาดอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ นานๆทีจะได้มาถ่าย ก็ดูกันแบบ ยาวๆครับคลิปนี้ เป็นช่างสีก็ ต้อง เหนื่อยหน่อยครับ เก็บรายละเอียดต้องใจเย็นด้วย นะครับฝีมือก็สุดยอด ไม่ใช่ย่อยนะครับ สภาพ เสื้อผ้าก็จะเลอะนิดนึงครับแต่ก็ไม่เป็นไรครับ ค่าแรงเรามันสูงอยู่แล้ว นะครับ นี่ใครอยากเป็น ช่างสีก็มาหัด ที่อำเภอชุมพลได้ครับหรือว่าถ้าจะให้ดีเลยก็ลงนครปฐมไปเลย นะครับ โอ้ดีมาก อ่ะแต่ว่าหัวยังไม่ทำนะทำกระบะให้เสร็จก่อน นะครับ อันนี้เครื่อง JO7C ปั๊มสายหรือว่าเขาไม่เรียกว่าเนี่ยปั๊มสายเหรอ ไม่ค่อยรู้เรื่องเครื่องเท่าไหร่ <laughs> อ่ะโอเคครับ เดี๋ยวพาไปดูด้านนู้นครับ ผมว่าตัวนี้น่าจะเป็นเครื่อง ปั๊มสาย ใช่ JO7C ก็ปั๊มสาย6สูบหรือเปล่า นะครับน่าจะ210นี่เลยครับ ฝั่งนี้ยังไม่โป๊ะแต่ฝั่งนั้นโป๊ะแล้วนะครับ อ่ะโอเคครับ ใครสนใจ อยากจะเปลี่ยนสีเปลี่ยนลาย ก็ติดต่อมาได้ครับที่ แถวแถวแยกชุมพลนี่แหละ นะครับ ฝากไว้ด้วยครับทุกคนครับสวัสดีครับ